อยู่
เฮ้ย
อะไร
กระจุกคัด
นั่นนั่นนั่นไง
มันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออะไรทุกคนทุกคนมันคืออะไรมันคืออะไรนี้ มันคืออะไร ทุกคนตอนนี้ก็พวกเราก็อยู่ในหนองน้ำนะทุกคน ทุกคนเราก็มาตั้งแคมป์กันนะทุกคน แล้วตอนนี้พวกเราก็
เจออะไรมาดิ
บุตะกล้องบุตะกล้องบุตะกล้อง
ดูดิครับท่านผู้ชม มีไหมแบบ เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรครับเสียงตือตือตือครับ เหมือนจะอยู่ป่าป่านั่น
มันเฮตัดตาเด้อ เอ้ยยังบุเรเด้อ คนครับมันเกิด
เฮีย
มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน
เฮีย
ผมจะจระเข้เลยไม่รู้ครับทุกคน คนลองซูม
เฮียสัตว์
โอเคกูเจอ เอ บี ซี หกไปสอง ไปอะ ทุกคนครับตอนนี้ เอ บี ซี หกไปสองได้ขึ้นบกแล้วครับอ่าตอนนี้ เอ บี ซี หกไปสองได้ขึ้นบก